สวัสดีครับเด็กๆที่น่ารักทุกคนครับ วันนี้พบกับครูกิติพัฒน์อีกแล้วนะครับ วันนี้สำหรับหน่วยที่เราจะเรียนนะครับ เขียนชำนาญงานสร้างสรรค์ วันนี้เราจะเรียนถึงเรื่องสุดท้ายแล้วนะครับ นั่นก็คือมารยาทในการเขียนนะครับ หลังจากที่เราเรียนมาแล้วในหลาย ๆ เรื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการคัดลายมือ การเขียนสื่อสาร การเขียนแผนภาพโครงเรื่อง การเขียนเรียงความ การเขียนย่อความนะครับ รวมไปถึงการเขียนจดหมายส่วนตัว การกรอกแบบรายการ แล้วก็เรื่องล่าสุดที่เราเรียนนะครับ การเขียนเรื่องตามจินตนาการ ส่วนในชั่วโมงนี้นะครับ เป็นเรื่องสุดท้ายของหน่วยการเรียนรู้นี้ นั่นก็คือเรื่องมารยาทในการเขียน ซึ่งเราจะเริ่มเรียนกันในวันนี้นะครับสำหรับมารยาทในการเขียนนะครับ เป็นเรื่องที่ 9 ที่เราจะได้เรียนกันในวันนี้นะครับ เอาละครับเด็กๆ เรามาเริ่มเข้าสู่เนื้อหากันเลยนะครับ เรื่องที่ 9 มารยาทในการเขียน การเขียนนะครับเป็นการสื่อสารเพื่อถ่ายทอดความรู้ความคิดสู่ผู้อ่าน เป็นทักษะที่จะต้องมีการฝึก จึงจะทำได้อย่างมีศิลปะนะครับ คือสามารถใช้ภาษาให้ผู้อื่นเข้าใจตามที่ตนต้องการได้ นอกจากนั้นแล้วนะครับยังต้องคำนึงถึงหลัก และก็มารยาทในการเขียนเป็นสิ่งสำคัญด้วยนะครับ มารยาทในการเขียนนะครับ มีดังนี้ 1 เขียนสะกดคำให้ถูกต้องตรงกับความหมาย วางรูปสระวรรณยุกต์ตัวการันให้ถูกที่ เว้นวรรคตอนให้ถูกต้องนะครับ เราจะต้องมีการวางรูปสระ ทั้งตัววรรณยุกต์ตัวการันนะครับ เขียนสะกดให้ถูกต้อง รวมไปถึงการเว้นวรรคตอนด้วย ต่อไปมาที่ข้อ2นะครับ ใช้ถ้อยคำสำนวนถูกต้อง ใช้ภาษาที่สุภาพนะครับ หลีกเลี่ยงการใช้ภาษาพูด ในเรื่องของการเขียนนะครับ เราหลีกเลี่ยงในส่วนของการใช้ภาษาพูด ต่อไปข้อ 3 เขียนให้ถูกต้องตามรูปแบบการเขียนลักษณะต่างๆ เช่น การเขียนเรียงความ การเขียนย่อความ การเขียนจดหมาย การเขียนรายงานนะครับ ประเภทของงานเขียนเหล่านี้มีรูปแบบที่แน่นอน เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องเลือกใช้ให้ถูกต้องตามประเภทของแต่ละประเภทในงานเขียน ซึ่งเราได้เรียนผ่านกันมาแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นการเขียนเรียงความ ส่วนประกอบของเรียงความมีอะไรบ้าง มีคำนำ มีเนื้อเรื่อง มีสรุป รวมไปถึงการเขียนย่อความนะครับ ย่อความก็มีรูปแบบ มีแบบฟอร์มของการย่อ รวมไปถึงการเขียนจดหมาย ไม่ว่าจะเป็นจดหมายส่วนตัวนะครับจดหมายลาป่วย จดหมายกิจธุระต่างๆ หรือแม้กระทั่งการเขียนรายงานนะครับ ต่อไปข้อ4นะครับ รับผิดชอบสิ่งที่เขียน โดยคำนึงถึงความถูกต้องและข้อเท็จจริง ไม่เขียนข้อความที่ไม่เป็นความจริง หรือเรื่องราวที่ทำให้ผู้อื่นได้รับความเสียหายนะครับ เราควรจะหลีกเลี่ยง ถือว่าเป็นมารยาทที่ดีนะครับ ข้อ 5 อ้างอิงแหล่งที่มา ถ้าเป็นข้อความหรืองานเขียนที่เราค้นคว้านะครับ มาจากที่ไหนเราต้องให้เกียรติแก่ผู้เขียนคนนั้นๆนะครับ ว่าเราค้นคว้ามาจากไหน บอกแหล่งข้อมูลที่มาทุกครั้ง โดยการใช้เป็นการอ้างอิงนะครับ ต่อไปข้อ 6 หากเป็นการเขียนโดยใช้ลายมือของผู้เขียนนะครับ ตัวอักษรที่เขียนจะต้องชัดเจน อ่านง่าย ถูกต้องตามหลักการเขียนอักษรไทย สะอาดแล้วก็เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ควรใช้ตัวเลขเป็นตัวเลขไทยนะ ต่อไปข้อ 7 นะครับ เมื่อเขียนเสร็จแล้วควรอ่านทบทวนงานเขียนตนอีกครั้งนะครับ ก่อนที่จะนำไปเผยแพร่นะครับ ต่อไปการที่เราจะเป็นนักเขียนที่ดีได้นั้นนะครับ การปลูกฝังลักษณะนิสัยรักการเขียนก็เป็นเรื่องหนึ่งที่สำคัญ เราจะทำอย่างไรบ้างเราถึงจะเป็นผู้เขียนที่ดี จะมีนิสัยรักการเขียนชอบการเขียนนะครับเรามาดูข้อที่ 1 ฝึกนิสัยให้เป็นผู้ที่อ่านมาก เพราะแหล่งความรู้ในการเขียนก็จะได้มาจากการอ่านนะครับ ซึ่งจะทำให้มีความรู้มากมาย แล้วก็มีความคิดเฉียบคม มีแนวคิด มีไอเดียต่างๆ ที่จะนำมาประกอบในการเขียนได้ ต้องอ่านเยอะๆนะครับ ข้อ 2 ฝึกนิสัยเป็นผู้ฟังมาก การสนทนาพูดคุยและได้ฟังความรู้จากผู้ที่มีประสบการณ์นะครับ ก็จะทำให้เรามีความคิดที่จะนำไปเขียนได้ ถ้าเราได้ไปคุยกับผู้ที่มีความรู้ในเรื่องนั้นๆ เราก็จะเกิดความรู้เพิ่มเติม มีแนวคิด มีไอเดียคิดต่างๆ นำมาประกอบงานเขียนของเราได้นะครับ ต่อไปข้อ 3 นะครับ ฝึกนิสัยให้เป็นคนช่างสังเกต ช่างคิด มีความสนใจทุกสิ่งรอบตัว และบันทึกสิ่งเหล่านั้นไว้สำหรับเป็นวัตถุดิบในการเขียนนะครับ วัตถุดิบในการเขียนก็คือข้อมูลต่างๆ ถ้าเรา ฝึกเป็นคนช่างสังเกต จดบันทึกสิ่งต่างๆ ที่มีอยู่ข้างๆตัวรอบตัวนะครับ เราก็จะเป็นผู้ที่มีความรอบรู้ เวลาเราจะเขียนอะไรเราก็สามารถหยิบมาใช้ประกอบได้นะครับ ต่อไปข้อ 5 ข้อ 4 นะครับ โทษที ข้อ 4 ฝึกเขียนให้สม่ำเสมอ โดยจดบันทึกเรื่องราวและเหตุการณ์ต่างๆ ให้เป็นนิสัยนะครับ การที่จะเป็นนักเขียนที่ดีได้นั้นนะครับ จะต้องฝึกเขียนบ่อยๆครับทำอย่างสม่ำเสมอก็จะทำให้เราเป็นนักเขียนที่ดี และเป็นคนที่มีนิสัยรักการเขียนได้สำหรับเนื้อหาในวันนี้นะครับ สรุปความรู้ได้ดังนี้ การมีมารยาทในการเขียน จะทำให้การถ่ายทอดสารจากผู้เขียนไปสู่ผู้อ่านเกิดประสิทธิภาพ และประสบผลสำเร็จนะครับ ตามที่เราได้เรียนมาเมื่อกี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเขียนสะกดคำที่ถูกต้อง ตัวสะกดการันเว้นวรรคตอน ภาษาสำนวนที่ใช้ รูปแบบต่างๆของการเขียนประเภทต่างๆนะครับรวมไปถึงการเป็นผู้ฟังที่ดีนะครับการเป็นผู้อ่านที่ดี รู้จักจดบันทึกเรื่องราวต่างๆ ที่มีอยู่รอบตัว และที่สำคัญต้องฝึกเขียนบ่อยๆ เราก็จะสามารถเป็นนักเขียนที่ดีได้นะครับ เอาละครับสำหรับวันนี้ในส่วนของมารยาทในการเขียน เราก็จบลงเพียงเท่านี้ ต่อไปครูก็จะให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดนะครับ จากหนังสือเรียนนะครับ จากนั้นเด็กๆก็ส่งคุณครูทุกๆคนนะครับสำหรับวันนี้ครูขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ